เคยมีพระธุดงค์หลายต่อหลายรูปหรือแม้แต่ชาวบ้านที่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งในผืนป่ามามากมายแม้ว่าจะหลากหลายจุดประสงค์ที่พากันเข้าไปในผืนป่าแต่เรื่องภัยอันตรายนั้นไม่มีใครอยากพบเจอกับตัวเองมากนักหลีกเลี่ยงได้ก็จำเป็นจะต้องหลีกไม่มีใครอยากจะเฉียดเข้าไปใกล้แต่กระนั้นแล้วก็ไม่มีใครสามารถจะรับรู้ได้ล่วงหน้าจึงอาศัยเพียงแค่ว่าใครจะโชคดีรอดตายกลับมาได้เท่านั้นพรานสิงห์เป็นพรานรุ่นใหญ่วัยกลางคนในหมู่บ้านเนินสางท่าทางทะมัดทะแมงล่ำสันและดุดันแววตาที่มุ่งมั่นและใบหน้าของแกก็ยังทำให้ลูกเด็กเล็กแดงที่เห็นต่างก็พากันร้องกระจองงอแงไม่อยากเข้าใกล้เพราะใบหน้าของแกออกจะเหี้ยมๆดูเหมือนใบหน้าของคนโบราณไม่ค่อยจะมีรอยยิ้มเหมือนกับคนอื่นๆเขาไม่ใช่ว่าจะเป็นคนอมทุกข์หรือว่าโศกเศร้าอะไรแกออกจะเป็นคนใจดีเสียด้วยซ้ำผิดกับใบหน้าที่ดูเหี้ยมเกรียมอย่างสิ้นเชิงด้วยใบหน้าแววตาของแกก็เลยกลายเป็นที่ยำเกรงของใครต่อใครไปด้วยทั้งที่แกก็ไม่เคยไปเกกมะเลกเกเรหรือทำอะไรให้ใครหวาดกลัวอาชีพหลักๆของแกก็คือพรานล่าสัตว์ซึ่งก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปแต่จะต่างกันกับตรงที่แกไม่เคยเกรงกลัวเรื่องใดๆทั้งสิ้นผีสางนางไม้หรือแม้แต่สัตว์ป่าดุร้ายที่มีอยู่อย่างมากมายในผืนป่าแถมแกยังเคยฆ่าตายและถลกเอาหนังของมันออกมาด้วยนั่นก็คือเสือสมิงที่มันแฝงตัวอยู่ในป่ามาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าแต่ไม่เคยมีใครได้พบเห็นมาก่อนตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่ามาก็จะมีเพียงแค่พรานบางคนที่ใจกล้าและมีวิชาอาคมติดตัวเท่านั้นถึงจะกล้าเหยียบย่ำเข้าป่าลึกไปได้เพราะแม้แต่พรานส่วนใหญ่ในหมู่บ้านก็ยังไม่เคยล่วงเลยเข้าไปในถิ่นที่อยู่ของมันและมันก็ไม่เคยล่วงล้ำออกมาเลยแม้แต่ครั้งเดียวก็ด้วยสาเหตุที่สมัยก่อนนั้นได้มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเข้าไปปรากฏและถูกมันรบกวนไม่เป็นอันบำเพ็ญเพียรภาวนาอยู่หลายคืน ท่านก็เลยกำหนดจิตกักบริเวณของมันเอาไว้ที่กลางป่าไม่ให้มันออกมาสร้างความวุ่นวายหรือสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านได้นานวันเข้าก็ทำให้ทั้งชาวบ้านและพรานเริ่มจะลืมเลือนกันไปบ้างถึงอาณาเขตของมันที่ถูกกักบริเวณเอาไว้ว่าอยู่จุดไหนบริเวณไหนกันแน่แต่ช่วงหลังๆก็ไม่เคยมีใครเข้าไปล่าสัตว์ในเขตป่าลึกอยู่แล้วก็เลยไม่เคยมีชาวบ้านคนไหนได้รับอันตรายมาก่อน แต่กับพรานสิงห์แกเป็นคนที่ไม่เคยเกรงกลัวต่อสิ่งใดๆเข้าป่าไปล่าสัตว์ก็ชอบเข้าไปในป่าลึกที่มีสัตว์แปลกๆอยู่หลายชนิดซึ่งสัตว์แปลกๆพวกนั้นก็ไม่เคยออกมาจากป่าลึกให้ได้เห็นมาก่อนแม้ว่าจะพบเจอกับสัตว์แปลกๆที่ไม่เคยเห็นอยู่กลางป่าลึกแต่แกก็ไม่เคยคิดจะล่าสัตว์พวกนั้นเพียงแค่อยากจะเข้าไปดูให้เห็นกับตาเท่านั้นแต่จะเลือกล่าเอาเฉพาะสัตว์ป่าที่มีอยู่ทั่วๆไปแทน มีอยู่วันหนึ่งก็มีพระธุดงค์หนุ่มผ่านเข้ามาที่หมู่บ้านและเข้าไปปรากฏอยู่ในป่าแห่งนั้น ชาวบ้านก็ไม่ได้มีใครบอกหรือว่าเตือนว่ามีอันตรายเพราะต่างก็ไม่คิดว่าพระธุดงค์หนุ่มจะเข้าป่าลึกไปมากขนาดนั้นและยังนิมนต์ให้ท่านออกมารับบิณฑบาตในช่วงเช้าของวันรุ่งขึ้นด้วยรุ่งเช้าชาวบ้านก็จัดเตรียมข้าวปลาอาหารหวานเพื่อจะรอใส่บาตรกับพระธุดงค์หนุ่มเพราะว่าไม่ได้มีพระผ่านเข้ามาที่หมู่บ้านนานมากแล้วรอตั้งแต่เช้าไปถึงสายจนเที่ยงเลยเวลาฉันก็ยังไม่มีวี่แววว่าพระธุดงค์หนุ่มจะออกมารับบิณฑบาตชาวบ้านหลายคนต่างก็พกพาเอาอาวุธของตนเองที่จำเป็นเข้าป่าไปตามหาว่าจะมีอันตรายอะไรกับท่านหรือไม่เพราะยังเป็นพระหนุ่มตบะบารมีก็คงจะไม่มากนักคงจะไม่สามารถป้องกันภัยอันตรายต่างๆจากอาถรรพ์ที่มีอยู่ในผืนป่าได้ตามรอยเท้าของท่านเข้าไปจนรอยเท้านั่นเดินดิ่งเข้าไปในป่าลึกสุดท้ายก็ไปเจอกับอัฐบริขารที่กระจัดกระจายอยู่กลางป่าสำรวจไปรอบๆก็ยังเห็นรอยเลือดกับรอยลากหายลึกเข้าไปในป่าเมื่อเจอแบบนั้นเข้าก็ทำให้ไม่มีใครกล้าตามเข้าไปแน่เพราะต่างก็รู้ดีว่าป่าด้านในนั้นมันมีอะไรอยู่และแม้จะรู้ว่ามันเคยถูกพรานสิงห์ฆ่าตายมาแล้วแต่ก็ไม่มีใครรู้ว่ามันมีกี่ตัวกันแน่ก็เลยทำได้แค่เพียงเก็บอัฐบริขารกลับออกมาพระธุดงค์หนุ่มดูท่าคงจะไม่มีทางรอดกลับมาแล้วคงต้องหาใครสักคนเข้าไปตามหาร่างซึ่งก็คงจะไม่ใช่ชาวบ้านแน่คงจะมีเพียงแค่พรานสิงห์คนเดียวเท่านั้นแต่นั่นก็คงต้องรอให้พรานสิงห์แกออกมาจากป่าซะก่อนเพราะแกเพิ่งจะเข้าป่าไปเมื่อวานช่วงสายๆก่อนที่พระธุดงค์หนุ่มจะมาไม่2 คืนก็3 คืนแกถึงจะกลับออกมาจากป่าเสียทีหนึ่งซึ่งก็เป็นแบบนั้นประจำเพราะแกไม่มีลูกมีหลานคอยห่วงส่วนเมียแกก็มาป่วยตายไปเกือบ3 ปีแล้วช่วงที่พรานสิงห์แกนอนพักเอาแรงอยู่บนนั่งห้างกลางป่าลึกหูของแกก็ยังได้ยินเสียงลากอะไรบางอย่างผ่านใต้ห้างของแกไปแต่แกก็ไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์ป่าที่หากินอยู่ใกล้ๆ ตื่นขึ้นมาช่วงบ่ายๆถึงได้เห็นรอยเลือดกับรอยลากยาวหายลึกเข้าไปในป่าจากรอยเท้าที่แกเห็นมันเป็นรอยเท้าของเสือมองตามรอยที่ลากเป็นทางไปสายตากระดันไปมองเห็นชายผ้าเหลืองที่ถูกลากไม้เกี่ยวติดเอาไว้จึงรีบคว้าปืนคว้าย่ามลงไปดูถึงได้รู้ว่านั้นเป็นเศษชายผ้าเหลืองของพระเสือนั่นมันคงจะฆ่าพระธุดงค์และลากเอาเข้าป่ามากิน เวลานั้นไม่รู้ว่ามีพระเข้ามาในป่าได้ยังไงแต่ยังไงก็คงต้องตามไปดูเพื่อให้แน่ใจจึงรีบสาวเท้าตามรอยลากนั่นไปไกลเกือบ2 กิโลที่ที่เสือนั่นมันคิดว่าตัวมันเองจะปลอดภัยโดยเฉพาะเสือที่อยู่ในป่าเขตนั้นมันเคยถูกอาคมของพระธุดงค์กักบริเวณเอาไว้และพรานสิงห์เองก็เคยฆ่ามันตายมาตัวหนึ่งแต่ก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าในผืนป่านั่นมันมีกันอยู่กี่ตัวแน่ที่สำคัญมันก็คงจะต้องเป็นเสือสมิงถึงได้ออกจากป่าบริเวณนั้นไม่ได้แต่ผืนป่าที่ถูกกำหนดอาคมไว้ต่างก็ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามันไปสิ้นสุดอยู่จุดใดตามไปจนเจอรอยลากที่หายเข้าไปหลังพุ่มไม้ มันน่าจะเอาเหยื่อมาซ่อนไว้ไม่นานก็คงจะย้อนกลับมากินอีกเมื่อแหวกพุ่มไม้เข้าไปดูถึงได้รู้ว่าเป็นพระจริงๆพรานสิงห์จึงได้มองหาต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆปีนขึ้นไปมัดห้างได้ต้นมาเหมาะห่างออกไปราว30กว่าเมตรเพราะแถบใกล้ๆพุ่มไม้นั่นดันมีแต่ต้นไม้ต้นเล็กๆเตี้ยๆแต่ระยะนั้นก็สามารถที่จะยิงเสือให้ตายได้เมื่อได้ที่เหมาะๆแล้วก็ล้วงเอากระสุนออกมาปลุกเสกเป่าพ่นอาคมลงไปเหมือนที่เคยใช้ฆ่าเสือสมิงมาแล้วไม่นานฟ้าก็เริ่มมืดลงสายตาก็สอดสายไปทั่วหาทางว่ามันจะลงมาจากทางไหนเผลอเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นหันมาอีกทีก็เหมือนว่าจะมีอะไรลากเอาร่างพระธุดงค์นั่นออกไปเห็นหลังไวๆมองไม่ถนัดจะยิงก็กลัวว่าจะไม่ถูกแกก็เลยตัดสินใจคว้าย่ามคว้าปืนปีนลงจากนั่งห้างย่องตามไปตามไปได้เกือบสัก100 เมตรยังไม่ทันเห็นตัวมันเสียงลากนั่นก็เงียบหายไปจึงเพิ่มความระมัดระวังตัวมากขึ้นเพราะคิดว่ามันคงจะรู้ตัวเข้าแล้วพอมันเงียบเสียงไปก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ใดแน่และเหมือนว่ามันเองก็คงจะไม่กล้าเข้าโจมตีเช่นเดียวกันไม่แน่มันก็อาจจะรู้จักพรานสิงห์เป็นอย่างดีเสียด้วยอีกชั่วอึดใจก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาอีกแต่เหมือนว่ามันจะเดินห่างออกไปแกก็เลยรีบตามไปติดๆจนเห็นร่างของผู้ที่อยู่ด้านหน้าเมื่อเห็นว่าจวนตัวร่างนั้นก็หันกลับมาพรานสิงห์ไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผีก็เลยไม่ได้ยิงออกไปเพราะเห็นว่าร่างที่อยู่ด้านหน้านั่นเป็นร่างของคนแต่พอมันหันกลับมาเห็นพรานสิงห์เข้าก็ทำท่าทางตกใจไม่รู้ว่ากลัวใบหน้าที่เหี้ยมเกรียมหรือว่ากลัวเพราะรู้จักพรานสิงห์เป็นอย่างดีหรือไม่มันทำท่าสะดุ้งเฮือกเตรียมจะกระโจนหนีแต่ว่าร่างที่ทำท่าจะกระโจนหนีที่เห็นตอนแรกว่าเป็นคนนั่นกลับกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปทันทียังไม่ทันที่มันจะพ้นออกไปจากจุดนั้นเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นซะก่อนกระสุนไม่รู้ว่าถูกจุดไหนจนร่างของมันเซถลาหน้าทิ่มออกไปตั้งหลักได้ก็พุ่งกระโจนหนีสุดชีวิตส่งเสียงร้องลั่นไปด้วยความเจ็บปวดแต่ด้วยพิษของกระสุนอาคมทำให้มันกระโจนออกไปแบบไม่รู้ทิศรู้ทางเซถลาล้มลุกคลุกคลานไปทั่วจนพรานสิงห์ตามเข้าไปทันและจ่อยิงซ้ำเข้าไปที่หัวอีกนัดจนร่างของมันแน่นิ่งฟบกองลงไปกับพื้นมีเสียงร้องคำรามโหกหากโหกหากอยู่ครู่เดียวก่อนที่เสียงของมันจะค่อยๆเงียบลงเงียบลงสุดท้ายก็ตายสนิททั้งที่ดวงตายังเบิกโพลงอยู่แบบนั้นแต่ว่าไม่ได้มองมาที่พรานสิงห์เหมือนว่าจะมองไปทางอื่นคล้ายๆกับว่าไม่กล้าจะสบตากับพรานสิงห์เสียโดยซ้ำเข้าใจว่ามันคงจะรู้จักพรานสิงห์เป็นอย่างดีแถมกลัวเอามากๆด้วยพรานสิงห์ล้วงเอามีดออกมาจากย่ามจัดการกรีดถลกเอาหนังของมันออกมาม้วนม้วนมัดด้วยเถาวัลย์ใส่หลังสะพายก่อนจะหาตัดเอาท่อนไม้มาทำเป็นแคร่ลากเอาร่างของพระธุดงค์หนุ่มออกมา ร่างที่ถูกกัดกินไปแล้วบางส่วนแถมยังเป็นร่างที่ไม่ใหญ่โตมากนักความกำยำแข็งแรงของพรานสิงห์สามารถที่จะลากเอาร่างของพระธุดงค์หนุ่มออกมาได้อย่างง่ายดายไม่ลำบากยากเย็นนักพักบ้างเป็นระยะระยะระหว่างทางที่เดินออกมาจากป่าไม่ได้สนใจกับความมืดมิดรอบๆตัวและผืนป่าแต่อย่างใดจนออกมาถึงหมู่บ้านในที่สุดถึงได้รู้ว่ามีชาวบ้านนั้นรออยู่ก่อนแล้วเพื่อจะให้ตามหาร่างของพระธุดงค์หนุ่มรูปนี้นั่นเองเมื่อได้รู้เช่นนั้นเข้าแกจึงได้มอบหนังเสือสมิงที่แกถลกเอาติดมาด้วยให้กับชาวบ้านนำเอาไปขายในตัวเมืองนำเงินมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับพระธุดงค์หนุ่มที่เหลือก็นำไปสร้างเป็นศาลเพียงตาอยู่ที่ชายป่าท้ายหมู่บ้านเพื่อเป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านและเตือนสติว่าก่อนเข้าป่าทุกครั้งให้ระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างดีไม่ว่าใครจะเข้าไปทำอะไรในผืนป่าก็ตามแต่ในส่วนของกลางป่าลึกก็ไม่มีชาวบ้านคนใดกล้าเหยียบย่ำเข้าไปยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เช่นเดิมเพราะทั้งชาวบ้านหรือแม้แต่พรานสิงห์เองก็ยังไม่รู้ว่ามันมีเสือสมิงซ่อนเร้นอยู่กลางป่าลึกกี่ตัวกันแน่ตั้งแต่สมัยรุ่นปู่รุ่นย่ามาซึ่งมันก็คงจะออกลูกออกหลานมาไม่น้อยเช่นเดียวกัน สำหรับพรานที่ต้องเข้าป่าไปเสี่ยงภัยอันตรายมากมายทุกคนล้วนแต่ต้องมีของดีติดตัวกันทุกคนไม่เครื่องรางของขลังก็ต้องมีวิชาอาคมกันอยู่บ้างแต่ก็ยังมีบางคนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวไม่เหมือนใครแถมเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นก็ยังเป็นเครื่องรางที่เกิดขึ้นเองและติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดมีอาถรรพ์ในตัวที่สามารถป้องกันภัยอันตรายและเรื่องร้ายๆได้แม้ไม่ต้องผ่านการปลุกเสกใดๆเลยหรือหากว่ายิ่งมีครูบาอาจารย์คอยสอนสั่งวิธีควบคุมหรือใช้ให้ได้ประโยชน์มากขึ้นก็ยิ่งมีอาถรรพ์มากเข้าไปใหญ่จากที่เดิมๆอาจจะเคยได้ยินกันอยู่บ้างในเรื่องของคนลิ้นดำที่หาคนที่มีเอกลักษณ์แบบนั้นได้ยากมากหนึ่งในพรานที่เกิดมามีปานลิ้นดำติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็คือตาปานลักษณะที่แตกต่างจากคนทั่วๆไปที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ตาปานแกเป็นคนไม่กลัวคนและไม่จิตอ่อนไม่หวาดกลัวหรือว่าตกใจกับเรื่องใดๆทั้งสิ้นเป็นพรานก็เลยไม่กลัวอาถรรพ์ใดๆด้วยสัตว์ป่าหรือแม้แต่สัตว์ร้ายก็เหมือนว่าจะเกรงกลัวตาปานไปด้วยเช่นกันเพราะอาถรรพ์ของลิ้นดำนั่นเองก็ยังไม่มีใครรู้ว่ามันสามารถจะทำอะไรได้อีกนอกจากหนังเหนียวยิงฟันไม่เข้าซึ่งเรื่องนี้ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นหรือว่ารู้มากนักแต่ด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวคนไปไหนมาไหนก็เลยเป็นที่คอมเมนต์กับหนุ่มๆต่างบ้านจนมีเรื่องมีราวมากันหลายครั้งหลายหนสมัยหนุ่มๆแต่ก็ไม่เคยได้รับบาดเจ็บถึงเลือดตกยางออกจากคมมีดคมดาบแถมพละกำลังก็ต่างจากคนทั่วๆไปอีกกลายเป็นที่ยำเกรงในภายหลังจนไม่มีใครกล้าไปตอแยด้วยและเมื่อเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นก็ไม่ค่อยมีประสบการณ์แบบนั้นอีกหรือแม้แต่เรื่องอื่นๆที่อาถรรพ์ของลิ้นดำจะสามารถทำได้จนนานไปก็ลืมเลือนเรื่องพวกนั้นไปในที่สุดเพราะมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้เรื่องลิ้นดำของตาปาน นอกจากพ่อแม่ก็มีพี่น้องอีก2 คนเท่านั้นเพราะสมัยก่อนกลัวว่าชาวบ้านจะรังเกียจลูกชายที่เกิดมาแปลกประหลาดไม่เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆเพราะแกไม่ค่อยรู้เรื่องราวอาถรรพ์อะไรอะไรมากนักเพียงแต่เกิดมามีปานดำที่ลิ้นก็เลยตั้งชื่อให้ว่าปานหลังจากที่มีครอบมีครัวจนอายุอานามเริ่มมากเข้าไปแล้วตลอดช่วงชีวิตก็ทำมาหากินโดยการเข้าป่าล่าสัตว์เหมือนกับชาวบ้านคนอื่นๆทั่วๆไปเรื่องอาถรรพ์ลึกลับกับพรานที่เข้าไปล่าสัตว์ในป่าเจอกันทุกคนบ้างก็แตกต่างกันออกไปแล้วแต่สถานที่ของป่าส่วนใหญ่จะเจอแต่กับเรื่องหลอนๆเสียมากกว่าแต่ไม่เคยมีพรานคนไหนหวาดกลัวมีแต่ตะเพิดจนมันหนีกระเจิงไปทุกครั้งเพราะพรานล้วนแต่มีวิชาอาคมด้วยกันทุกคนแต่ก็มีบางอย่างที่พรานบางคนไม่อยากจะพบเจอมากนัก นั่นก็คือเรื่องของเสือสมิง ที่หากว่ามีวิชาอาคมไม่แก่กล้าพอก็อาจจะถูกมันฆ่าตายเอาได้ง่ายๆเพราะเคยมีพรานเอาชีวิตไปทิ้งกันหลายคนแต่ที่ไหนมีเรื่องราวแปลกๆกลับเป็นที่ที่ตาปานชอบนักชอบหนาที่อยากจะไปลองดีกับมันโดยเฉพาะกับเสือสมิงแต่มันก็ไม่เคยโผล่มาให้แกได้เห็นแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อได้ข่าวว่ามีเสือสมิงออกมาอาละวาดที่ไหนแกก็ไปหามาหลายที่แต่ก็ไม่เจอกับมันสักที จากที่หนึ่งมันก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งเหมือนว่ามันจะหลบลี้หนีหน้าจากตาพานหรือยังไงก็ไม่ทราบและเป็นเสือสมิงตัวเดียวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้หนักๆเข้าเมื่อไม่เจอกับมันแกก็เลยไม่ได้สนใจอะไรอีกเพราะหากว่าไม่เจอกับแกมันก็คงจะเจอกับพรานอีกหลายคนที่ไม่ถูกมันฆ่าตายก็สามารถจะฆ่ามันได้เช่นเดียวกันตัวตาปานเองก็ยังต้องเข้าป่าล่าสัตว์ของตนเช่นเดิมจนได้ข่าวว่าเสือสมิงที่ว่านั่นถูกพรานฆ่าตายไปแล้วที่ป่าด้านใต้ห่างออกไปจากหมู่บ้านที่แกอยู่เกือบ10 กิโลเมตรคงจะไม่มีโอกาสได้เจอกับเสือสมิงอีกแน่จวบจนตาปานอายุเริ่มมากขึ้นก็คิดว่าอีกไม่นานคงจะต้องเลิกอาชีพการเป็นพรานไปในที่สุดเพราะลูกหลานเริ่มจะเป็นห่วงไม่อยากให้เข้าป่าไปคนเดียวจึงอยากจะใช้เวลาช่วงที่เหลือท่องเที่ยวไปตามผืนป่ามากกว่าจะตั้งใจล่าสัตว์ป่าเพราะไม่มีประโยชน์จำเป็นอะไรอีก ลูกหลานต่างก็ทำมาหากินกันได้เองหมดแล้วจึงมีความตั้งใจว่าจะเข้าป่าไปอีกหลายๆที่ด้วยกันก็เลยเดินขึ้นเหนือลึกเข้าไปถึง3 วัน 3 คืนแม้ว่าจะกะไม่ได้ว่าเข้าไปลึกมากแค่ไหนแล้วแต่เมื่อเห็นว่าเป็นที่พอใจก็หาที่มัดห้างขึ้นมาเป็นที่พักบริเวณที่พบเห็นรอยเท้าของสัตว์อยู่มากมายหลายชนิดคาดว่าจะมีสัตว์เข้ามาหากินหรือไม่ก็ผ่านบริเวณนั้นให้เห็นและคงจะไม่เคยมีพรานที่ไหนเข้าป่าไปลึกมากขนาดนั้นมาก่อนเพราะปกติในป่าก็มีสัตว์ให้ล่าเพียงพออยู่แล้วแต่ในส่วนของกลางป่าลึกที่ตาปานแกอยากจะเจอสักครั้งก็คือเรื่องของอาถรรพ์เรื่องลึกลับต่างๆหรือไม่ก็เรื่องลึกลับแปลกประหลาดน่ากลัวอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงชีวิตของการเป็นพราน ก่อนที่จะเลิกไปเพราะว่าอยู่มาจนอายุป่านนี้ก็ยังไม่เคยเจอเรื่องพวกนั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียวและอาจจะเป็นโอกาสที่จะรู้ว่าลิ้นดำของตนเองนั้นสามารถจะทำอะไรได้อีกนอกจากจะเป็นคนที่มีปราณลิ้นดำผิดแปลกจากคนทั่วๆไปแล้วแกก็ยังมีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างซึ่งเป็นเรื่องปกติของคนในสมัยก่อนแต่แกเองก็ไม่เคยได้มีโอกาสได้ใช้แม้แต่ครั้งเดียวที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือพิธีเปิดป่าขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาตามที่พรานทั่วๆไปทำกันอยู่แล้วนั่นเองทำพิธีต่างๆเสร็จก็นั่งมองสำรวจไปรอบๆอยู่บนนั่งห้างอย่างเพลิดเพลิน แสงเริ่มลาลับไปความมืดก็มาแทนที่ทุกสรรพสิ่งก็ดำเนินไปไม่แตกต่างไปจากป่าผืนอื่นๆมีบ้างที่มีเสียงแปลกๆเล็ดลอดมาเข้าหูบ้างแต่เมื่อยิ่งดึกเสียงร้องโหยหวนและเสียงหัวเราะก็เริ่มตามมาตาปานแกยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยคล้ายกับว่าพอใจกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นไม่นานนักก็มีเสียงร้องกันโวกเวกดังขึ้นมาเหมือนว่ามีผู้คนกำลังวิ่งไล่อะไรบางอย่างใกล้เข้ามาโทนเสียงฟังดูไม่ได้แตกต่างจากคนทั่วๆไปน่าจะมีด้วยกันไม่ต่ำกว่า 3-4 คนครู่ต่อมาก็มีกวางป่าทำท่าตกใจวิ่งหนีกระเจิงเลยนั่งห้างไปไม่นานนักก็ตามมาโดยร่างของคน4 คนที่ดูแล้วน่าจะเป็นพรานแทนที่จะวิ่งแยกกันออกไปแต่ดันวิ่งตามกันมาจนขาแทบจะพร้อมเพรียงกันทีเดียวผิดธรรมชาติที่จะเป็นไปได้ปืนที่ถืออยู่ในมือก็ดูแปลกๆพิกลยังไงไม่รู้แถมกลับมาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนหน้านั้นแม้แต่นัดเดียวทั้งที่มีพรานอยู่ด้วยกันถึง4 คนกลับปล่อยให้กวางป่าตัวนั้นหนีไปได้พอวิ่งมาถึงใต้ห้างของตาปานก็หยุดกันเสียเฉยๆไม่หยุดเปล่าแถมยังเงยหน้าขึ้นมามองบนนั่งห้างของตาปานอีกสบตาเข้ากับตาปานที่นั่งยิ้มแฉ่งอยู่บนนั่งห้างยังไม่ทันจะได้ทำอะไรก็ถูกตาปานคว้าปืนยิงลงไปซะก่อน พอเสียงปืนระเบิดขึ้น ร่างของคน4 คนก็ถึงกับหงายหลังผึ่งล้มลงไปลุกพรวดพลาดขึ้นมาได้ก็ร้องคำรามลั่นแต่ว่าร่างที่ลุกขึ้นมานั้นมันกลายเป็นเสือลายพาดก่อนไปแล้วไม่ใช่ร่างของคน4 คนแต่อย่างใดมันทำท่าโมโหสุดขีดที่ตะปานรู้ตัวซะก่อนก็ดันมาวิ่งไล่กวางแบบนั้นมีพรานที่ไหนเขาทำกันแถมขาที่วิ่งมาก็ยังพร้อมเพรียงกันเสียด้วยไม่ผิดสังเกตก็แปลก และอีกหลายอย่างของท่าทางของมันหากไม่ใช่ตะปานก็คงจะพอเดาออกด้วยกันทั้งนั้นแกปล่อยให้มันร้องคำรามเสียงลั่นด้วยความโมโหอยู่แบบนั้นทำท่าตะเกียกตะกายอยู่พักใหญ่และดูท่าว่าจะขึ้นมาไม่ได้ก็ยิ่งโมโหเดือดดาลเข้าไปอีกแค่นั้นยังไม่พอหันขึ้นมาเห็นรอยยิ้มอย่างพึงพอใจของตาปานเข้าไปด้วยก็ยิ่งร้องคำรามลั่นจนหูแทบแตกด้วยความโมโห จู่ๆตาปานแกก็กระโจนลงไปจากนั่งห้าง มีเพียงมีดอีเน็บที่พกติดมาด้วยเพียงเล่มเดียวติดมือลงไปด้วยพอลงไปถึงพื้นไอ้ลายเสือสมิงที่จ้องอยู่แล้วด้วยความโมโหก็พุ่งเข้าใส่ทันทีตาปานแกรู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบนั้นมีดอีเหน็บก็แทงสวนฝังเข้าไปจนมิดด้ามที่ลำคอของมันคมเขี้ยวของมันก็ขย่ำเข้าที่ลำคอของตาปานเช่นกันแต่ว่าไม่เข้าและดูเหมือนว่ามันเองจะยังไม่รู้ตัวบวกกับความโมโหสุดขีดทั้งกระชากทั้งสะบัดกะว่าจะฉีกเอาร่างของตาปานออกเป็นชิ้นๆจนมีดกระเด็นหลุดออกไปจากมือของตาปานแม้ว่าเนื้อหนังของตาปานจะไม่มีบาดแผลแต่ก็แทบหมดสภาพหมดเรี่ยวหมดแรงเพราะแม้ว่าจะเคยมีเรี่ยวมีแรงต่างจากคนทั่วๆไปแต่นั่นมันสมัยหนุ่มซึ่งผิดกับช่วงเวลานี้ที่อีกฝั่งนั่นมันเป็นเสือสมิงก่อนที่จะถูกมันเหวี่ยงกระเด็นออกไปนอนกองกับพื้นมันเตรียมจะพุ่งเข้าไปขย่ำซ้ำอีกครั้งแต่จู่ๆมันกลับทรุดหวบลงไปกองกับพื้นและเหมือนจะรู้ตัวถูกคมมีดเข้าไปแล้วเลือดสดๆไหลทะลักออกมาจากลำคอไม่หยุดและเหมือนว่าคมมีดจะตัดเอาหลอดลมของมันขาดไปด้วยเพราะว่าเห็นมันหายใจฝืดฟาดฝืดฟาดติดๆขัดๆเลือดทะลักออกมาจากทั้งปากและจมูกก่อนที่มันจะทิ้งตัวล้มตึงลงไปนอนดิ้นพล่านเหมือนหายใจไม่ออกอีกครั้งโชคดีที่บาดแผลเดียวก็สามารถจะหยุดมันได้ไม่อย่างนั้นก็คงจะเป็นตาปานเองที่หมดเรี่ยวแรงตายไปซะก่อนเพราะดันลืมตัวคิดว่าตนเองยังหนุ่มแน่นคู่ต่อมาไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันก็แน่นิ่งขาดใจตายในที่สุด ตาปานนั่งพักเหนื่อยอยู่ครู่เดียวก่อนที่จะยันตัวเองลุกขึ้นปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างตามเดิมนั่งมองลงไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงอย่างพึงพอใจที่สุดท้ายก็ได้เจอกับมันจนได้แต่ก็เกือบเอาชีวิตตัวเองไม่รอดเช่นกันแต่นั่นมันก็เหมือนว่าจะเป็นเครื่องยืนยันพิสูจน์เป็นอย่างดีที่แม้ว่าจะไม่ได้มีวิชาอาคมหนังเหนียวอะไรแต่หนังก็สามารถเหนียวได้ด้วยอาถรรพ์ของปานลิ้นดำที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดจริงๆและเสือสมิงนั่นก็เป็นสิ่งที่ตาปานอยากจะเจอกับมันมานานมากแล้วจนเกือบจะเลิกลาจากการเป็นพรานไปแล้วเชียว